ว่ากันว่ามนุษย์ เกิดมาเพื่อแสวงหาและเติมเต็มให้ชีวิต ค้นหาความสุขจากทุกๆการให้ และเรียนรู้ที่จะรับในมุมที่แตกต่างไปจากทุกวันของคุณ มอบของขวัญอันล้ำค่า ด้วยประสบการณ์การเดินทางสุดพิเศษ ลีลาวดี ฮอลิเดย์ โทร ศูนย์ สอง หก หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ Elite Holiday ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดย Elite Holiday ดูแลกันและกัน Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ครับ
いらっしゃいませ。
สวัสดีครับ いらっしゃいませเชิญครับ วันนี้เราดินเนอร์กัน เชิญครับ
ดูมันกันต่อ
ให้ดูบอก ด้านในเลยครับ
โอ้โหนะครับพี่เอ๋นั่ง
เป็นไงครับเชิญครับ อลังการไหมฮะ
อือหือพี่เอครับ มาพี่เอทีไรโดยเฉพาะญี่ปุ่นนี่คลานกลับทุกทีเลย <laughs> ไม่ใช่อลังการอลังคาร
มือ มือครับมื้อนี้เป็นเซตจักรพรรดิหรือว่าเซตไคเซกิเวลาคุณนิรุตมาก็ต้องจัดไคเซกิให้รับประทานโดยเฉพาะ hokkaido คุณผู้ชม hokkaido เป็นแหล่งอาหารทะเลที่อร่อยที่สุดทุกอย่างสดและก็หวานราคาถูกที่สุดโดยเฉพาะมาที่นี่เจ้านี่เลยฮะ อือหื
พี่เม่นพี่เม่น
อ นี่คือไข่
พี่เม่นใช่ไหม
หอยเม่น
พี่เม่นแบบอืม
นะครับไข่หอยเม่นซึ่งซึ่งที่นี่ถือว่ารสชาติดีมาก แล้วก็
ไข่เม่นกับไข่ปลา
ไข่ปลาแซลมอนอีกที่หนึ่งนี่ฮะอยู่ตรงนี้ปลาแซลมอนนะครับ
แซลมอน ถ้ามานี่ต้องทาน ถ้ามานี่ต้องทาน
เรียกว่ายกทะเลทั้งหมดรอบ hokkaido เลย
อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ
มาอยู่บนโต๊ะหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่ง ขออนุญาตครับคุณรุตอันนี้คือเป็นเนื้อวัวชั้นดีครับเนื้อวัววากิวที่เลี้ยงที่นี่ครับ
วากิว วากิววากิว
ที่นี่มีชื่อเสียงในการ เลี้ยงวัวแล้วก็ทำนมและที่มาที่นี่พลาดไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งลืมเล่าให้คุณผู้ชมฟัง นั่นก็คือหอยเชลล์
อ่า อันนี้อันนี้ไข่ปลานะ โอ้โหเดี๋ยวกินเพลินลืมถามพี่เอ๋เลยอ่ะพรุ่งนี้จะพาผมไปเที่ยวไหนอ่ะ
เรามีไป snowmobile ไปดู
ฮะ
กีฬาเกี่ยวกับหิมะ แล้วก็จะพาขึ้นไปตีระฆัง
โอ้ ตอนหน้านี่เลยนะ
อือฮึอีกสักครู่เดี๋ยวพาไปคุณผู้ชมครับอีกสักครู่เดียวครับ
โอ้โห